คุณเคยรู้สึกไหมว่าความเครียดและความวิตกกังวลกำลังเข้าครอบคลุมจิตใจของคุณเสมือนกับเงามืดที่มันไม่เคยหายไป วันนี้เราจะมาเรียนรู้ศิลปะแห่งการปล่อยวางจาก Eckhart Tolle ปล่อยวางและดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ในพอดแคสต์ในวันนี้นะครับ เพื่อจะมาดูว่าอะไรบ้างที่จะช่วยคุณนั้นลดความเครียดและความวิตกกังวล โดยภาษาที่เข้าใจง่ายและตัวอย่างที่ชัดเจน พร้อมกับทำให้คุณเข้าใจและทำตามได้ในทันทีครับ ข้อหนึ่ง อยากให้คุณเปิดใจรับรู้ก่อนว่าความเครียดนั้นไม่ใช่ทุกสิ่งที่คุณจะต้องควบคุมมัน จงเริ่มต้นด้วยการรู้ว่าบางสิ่งในชีวิตนั้นมันอยู่นอกเหนือการควบคุม เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความคิดผู้คนหรือความเป็นไปของผู้คนได้ จงรู้ว่าความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นตัวตนของคุณก็ได้ คือหลายครั้งนะครับ เราเอาตัวเองไปเชื่อมกับความคิดและอารมณ์ของคนอื่น หรืออาจจะเป็นโลกภายนอก จนมันเนี่ยกลายมาเป็นตัวควบคุมตัวตนของเรา ทำให้เราเนี่ยไม่เป็นอิสระ ไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณจงหยุดเชื่อนะครับว่าทุกอย่างจำเป็นต้องเป็นไปตามที่คุณวางแผนและควบคุม มันไม่มีอะไรเป็นไปได้เลยครับ จงยอมรับว่ามันมีหลายสิ่งบนโลกใบนี้ ที่คุณนั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ จงตั้งใจเลือกที่จะปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นเพื่อความสงบในใจ เวลาที่คุณเจอสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง ให้คุณฝึกหายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ และยอมรับมันอย่างสงบ เปรียบเสมือนกับการปล่อยให้ใบไม้ลอยลงสู่แม่น้ำ และเมื่อคุณนั้นได้ปล่อยให้มันไหลไป ทุกอย่างก็จะเริ่มสงบลง ข้อสอง ยอมรับความไม่แน่นอนในชีวิต เพื่อปลดปล่อยความวิตกกังวลที่ค้างอยู่ในใจคุณ การยอมรับว่าชีวิตนั้นไม่มีอะไรแน่นอน จะช่วยลดความวิตกกังวลได้ จงรู้ว่าความไม่แน่นอนคือธรรมชาติของชีวิตคนเรา จงหลีกเลี่ยงการที่คุณพยายามควบคุมสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ จงรับรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ แม้บางครั้งมันก็อาจจะเจ็บปวดบ้างนะครับ จงมุ่งมั่นในการปรับตัวและเติบโตไปพร้อมกับความไม่แน่นอน เมื่อคุณนั้นต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด ให้คุณมองว่ามันเป็นบทเรียนและโอกาสที่คุณจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เปรียบเสมือนกับการที่คุณลอยบนคลื่นในมหาสมุทร เมื่อคุณนั้นได้ยอมรับว่าคลื่นสอนให้คุณรู้จักการปรับตัว คุณก็จะรับมือกับมันได้ดีมากขึ้น ข้อ สาม ฝึกฝนการสังเกตและยอมรับอารมณ์ของตัวเอง การตั้งสติและรับรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนั้น จะช่วยให้คุณนั้นควบคุมความเครียดได้ดียิ่งขึ้น จงฝึกสังเกตอารมณ์โดยไม่ต้องตัดสินอะไร จงรับฟังเสียงภายในโดยไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง จงให้ความสำคัญกับความเข้าใจสัญญาณจากร่างกาย จงฝึกสมาธิเพื่อสร้างความตระหนักรู้ในตัวเอง คุณจงใช้เวลาอย่างน้อย ห้า นาทีในตอนเช้า สังเกตลมหายใจและอารมณ์ในตัวเอง เปรียบเสมือนกับการดูท้องฟ้าในยามเช้าว่าเมฆนั้นเปลี่ยนรูปไปเช่นไร เมื่อคุณนั้นฝึกสังเกตอารมณ์ของตัวเอง คุณก็จะเรียนรู้อารมณ์ได้ดีมากขึ้น และรู้จักที่จะปล่อยวางความเครียด ข้อ สี่ สร้างความสัมพันธ์กับตัวเอง ผ่านการดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด การลงทุนกับการดูแลตัวเองนั้นเป็นวิธีการหนึ่งที่จะช่วยให้คุณลดความวิตกกังวลได้ จงตั้งใจดูแลสุขภาพกายและใจ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การนั่งสมาธิ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ จากนั้นใช้เวลาในการผ่อนคลายและฟื้นฟูจิตใจ เดินจงกรม สวดมนต์ นั่งสมาธิ จงสร้างกิจวัตรประจำวันที่เป็นมิตรและใจดีต่อตัวเอง จงให้รางวัลตัวเองเมื่อคุณนั้นบรรลุเป้าหมายเล็กๆ จงเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการออกกำลังกายเบาๆ หรือว่าดื่มน้ำอุ่นในตอนเช้าก็ได้ ข้อ ห้า ยอมรับและปล่อยวางสิ่งที่ไม่ได้เป็นของคุณ การปล่อยวางสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ จะช่วยให้จิตใจนั้นได้ผ่อนคลายลง จงสังเกตว่ามันมีสิ่งที่อยู่ในชีวิตคุณที่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในหลายๆอย่าง จงยอมรับสิ่งนั้น ตั้งใจที่จะไม่จมอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เพราะมันคอยฉุดรั้งคุณ จงให้ความสำคัญเฉพาะกับสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้เท่านั้น จงโฟกัสไปที่การสร้างความสุขและมีความสุขกับสิ่งที่คุณนั้นมีอยู่ณปัจจุบัน เช่น เมื่อเกิดปัญหาที่คุณนั้นไม่สามารถแก้ไขได้ ให้ตั้งใจวางมันเอาไว้ และมุ่งไปข้างหน้า เปรียบเสมือนกับการปล่อยนกออกจากกรง เมื่อคุณนั้นได้ปล่อยให้มันบินไป สิ่งที่ไม่ใช่ของคุณจะไม่ขัดขวางการเติบโตอีกต่อไป ข้อ หก เรียนรู้จากอดีต แต่ว่าไม่ยึดติดกับมัน อดีตนั้นเป็นบทเรียน แต่ไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่มันจะกำหนดอนาคตคุณณตอนนี้ จงรับรู้บทเรียนที่ได้รับจากอดีต ไม่ใช่โทษอดีต เกลียดอดีต จงใช้ประสบการณ์เหล่านี้เองครับ เป็นเครื่องมือในการเติบโตของชีวิตคุณ อย่าปล่อยให้อดีตนั้นมาขัดขวางความสุขณปัจจุบัน จงตั้งเป้าหมายที่จะสร้างอนาคตให้ดีกว่า โดยที่คุณนั้นไม่ต้องพึ่งพาอดีต หากคุณนั้นกำลังเผชิญหน้ากับความล้มเหลวที่ผ่านมา ก็ให้มองว่ามันเป็นบทเรียน เป็นครูที่ดีที่สุด ในการพัฒนาเราและเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะเป็นแง่กายภาพ แง่จิตวิญญาณก็ตาม ข้อเจ็ด จงใช้เวลาในตอนนี้เป็นของขวัญให้กับตัวคุณเอง การมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบันจะช่วยคุณนั้นได้ปล่อยวางความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตได้มากขึ้น จงตั้งใจใช้เวลาทุกนาทีในตอนนี้ รู้สึกดีในตอนนี้ปัจจุบันนี้ให้รู้สึกว่ามีค่ากับมันจริงๆ จงละทิ้งความคิดที่เกี่ยวกับอนาคตมากไป หรือว่ากังวลอดีตมากไป ที่ทำให้คุณนั้นมีความเครียด จงใช้ปัจจุบันเป็นเวลาที่ทบทวนความรู้สึกและพักผ่อนจิตใจอย่างแท้จริง บางครั้งนะครับเราอาจจะเจ็บปวดกับอดีต แต่ปัจจุบันหากเราใช้ชีวิตอย่างมีสติ ให้ทบทวนมันอย่างคนที่เข้าใจไม่ใช่เกลียดมันครับ จงมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณสามารถทำได้ในตอนนี้ ข้อแปด สร้างกิจวัตรปล่อยวางความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์ การสร้างนิสัยประจำวันเพื่อปล่อยวางความเครียดจะช่วยจิตใจคุณเป็นสุขและเบิกบานได้มากขึ้น การกำหนดช่วงเวลาสั้นๆในแต่ละวัน ให้คุณนั้นหลับตาหรือว่านั่งสมาธิหรือว่าฝึกปล่อยวางตัวเอง ก็จะช่วยคุณนั้นลดความเครียดได้มากขึ้น คุณอาจจะฝึกสมาธิบ่อยๆตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ หรือว่าจะฝึกโยคะก็ได้เพื่อปล่อยวางความคิด จงสร้างความรู้สึกที่ผ่อนคลายผ่านทุกกิจกรรมที่คุณรักและชอบ จงรู้ว่าการปล่อยวางนั้นไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยละเลยหรือว่าเฉยชา แต่มันเป็นการปล่อยให้ตัวเองอนุญาตให้ตัวเองนั้นได้พักผ่อนจริงๆ คุณอาจจะฝึกนั่งสมาธิวันละสิบนาทีก็ได้ แล้วคุณจะสังเกตว่าความเครียดนั้นค่อยๆลดลง เปรียบเสมือนกับการที่คุณนั้นปล่อยลมที่อัดแน่นภายในตัวออกไป เมื่อปล่อยแล้วคุณก็จะรู้สึกโล่งและเบาสบายได้มากขึ้น ข้อเก้า เปลี่ยนแปลงการรับรู้ว่าปัญหาในอดีตนั้นไม่ใช่ศัตรู จงมองปัญหาว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการอนุญาต ให้ตัวเองนั้นปล่อยวางได้แล้ว รับรู้ว่าปัญหานั้นมักจะเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณจะต้องตัดสินใจเติบโตได้แล้ว จงมองว่าทุกอุปสรรคมีวิธีแก้ไขที่คุณสามารถค้นพบได้ ขอแค่คุณนะครับมีสติก็เพียงพอแล้ว จงเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับผู้คนปัญหาสถานการณ์ ให้ฝึกโฟกัสจิตใจมองไปหาทางออกอย่างแท้จริง บางอย่างก็เป็นแค่ภาพลวงตา ที่มันคอยหลอกลวงคุณให้คุณยึดติดกับอดีต แต่บางครั้งเมื่อเรามีสติจะต้องตัดสินใจเติบโตจากจุดนี้ให้ได้ครับ และสร้างมุมมองเพื่อเปลี่ยนความตึงเครียดให้กลายเป็นแรงบันดาลใจ ข้อสิบ มอบความเมตตาให้กับตัวเองบ้างนะครับ รวมไปถึงความเมตตาให้กับผู้อื่น การปล่อยวางที่แท้จริงเริ่มจากการที่คุณรักตัวเอง และเคารพความรู้สึกของตัวเอง อย่างน้อยนะครับ ก็ใจดีกับตัวเองซะบ้าง ตั้งใจให้ความเมตตานั้นเป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตและความคิด ปล่อยวางการโทษตัวเอง ตำหนิตัวเอง ในทุกอย่างที่ผ่านมาแล้ว มันผ่านมาแล้วจริงๆครับ มันเป็นแค่ในอดีต เราทุกคนไม่มี time machine ครับที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไข แต่เราเลิกยึดติดกับมันได้ครับ ให้ความสนใจกับการพูดคุยอย่างอ่อนโยนกับตัวเองบ้างครับ บางครั้งเนี่ยเราก็ชอบบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่า ไม่เป็นที่รักน้อยใจจังเลยนะครับ เมื่อคุณรู้สึกผิดหวัง ให้ลองพูดกับตัวเองในแบบที่คุณจะพูดกับคนที่คุณรัก ลองดูนะครับ บางครั้งเนี่ยแสงอาทิตย์ที่แสนอบอุ่นเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณถามหามาตลอดทั้งชีวิตก็ได้ เปิดใจรับความเมตตาอย่างน้อยก็กับตัวคุณเองนะครับ ข้อสิบเอ็ด รับรู้ผลกระทบของการปล่อยวางต่อสุขภาพจิต การปล่อยวางนั้นนะครับเป็นกระบวนการทำให้สุขภาพจิตดีขึ้น และการให้อภัยก็จะช่วยลดความวิตกกังวลด้วยในระยะยาว จงรับรู้ว่าการปล่อยวางนั้นสามารถลดความเครียดและแรงกดดันในชีวิตได้ จงสังเกตการเปลี่ยนแปลงในทุกความรู้สึก หลังจากที่คุณนั้นฝึกปล่อยวาง จงปล่อยวางให้เป็นนิสัย จงตระหนักว่าความสงบในใจนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องได้รับการดูแลฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง จงตั้งใจทุกๆวันว่าคุณจะเลือกปล่อยวาง สิ่งที่ทำให้จิตใจคุณนั้นหนักอึ้ง เสียใจ และบั่นทอนกำลังใจ จงสร้างเป้าหมายในการใช้ชีวิตที่เน้นไปที่ความสงบและความสุขภายใน จงใช้ประสบการณ์ที่ได้จากการปล่อยวางให้เป็นแรงผลักดันให้เติบโต จงรู้ว่าทุกๆวันนั้นเป็นโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นที่สดใส ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาให้ลองฝึกใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น ฝึกสังเกตตัวเองไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก อารมณ์ และตั้งเจตจำนงที่จะปล่อยวางความเครียดในวันนั้น ให้ฝึกที่จะรู้สึกคาดหวังว่าวันนี้จะเกิดสิ่งที่ดี เรื่องดีๆในชีวิต ทุกแนวคิดเหล่านี้ครับเป็นเครื่องมือที่จะช่วยคุณปล่อยวางความเครียด ความวิตกกังวล พร้อมกับปลดปล่อยจิตใจให้เติบโตได้ เมื่อคุณนำวิธีเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตจริง ค่อยๆฝึกนะครับ คุณจะพบว่าความสงบและความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม แล้วชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปในทางที่สดใสและมีความหมายอย่างแท้จริง อย่าลืมกดติดตามโอป้าอีสานเอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียมและส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ